สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็จะมีไมโครเวฟ Sharp นะครับ ตัวนี้ผมใช้ในการเรียนการสอนอยู่เนาะ สำหรับเพื่อนช่างที่อยากจะรู้เกี่ยวกับไมโครเวฟมันจะมีเทคนิคการเช็คไม่ยากนะครับ โมเดลนะครับโมเดล R2200fs นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโมเดลของเครื่องตัวนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้ timer นะ รุ่นนี้ใช้ timer นะครับอ๋อ นี่นะครับ ก็คือถ้าเราตั้ง บิดเวลา เมื่อเราบิด timer ขึ้นนะครับเครื่องก็จะทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปรับระดับความร้อนคราวนี้ว่า เวลามันทำงานยังไง นะหลักของไมโครเวฟเนี่ยนะครับ ไมโครเวฟ ถ้าเราดูก็จะเห็นว่า มันจะมี section ส่วนที่ทำความร้อนนะครับ ก็คือกระบวนการในการทำงานมันสร้างขึ้นไมโครเวฟยังได้ยังไงเนี่ยอันนี้เราไม่พูดถึงนะครับ เราพูดถึงวิธีการทำงานแล้ว ทำยังไงเมื่อมันทำงานแล้วมันเกิดความร้อนขึ้นมาได้ยังไงนะครับ อะไรถึงทำให้เกิดความร้อนได้อย่างนี้ดีกว่านะครับ หลักๆเลยก็คือ ถ้าไฟ AC เข้ามาถึงตัวหม้อแปลงนะครับด้านขด primary นะเรียกว่าขด primary แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนาะเราปลดออกมาปุ๊บ ก็คือขดสองขดด้านในนี้นะครับ ขดสองขดด้านในนะ ก็คือตรงนี้นะครับ สองขานี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าขด primary นะ ถ้าไฟ AC 200ไฟ220โวลต์เข้ามาถึงจุดนี้ได้นะครับมัน หากหม้อแปลงดี magnetron ดี นะครับไดโอด capacitor ปกตินะครับ มันจะต้องร้อนนะ ขอเพียงเงื่อนไขเดียวคือ AC เข้ามาถึงหม้อแปลงได้นะครับ อันนี้นะครับ section ส่วนด้านนี้นะ คราวนี้ในกรณีที่ ไฟ AC 210 โวลต์จะเข้ามาถึงหม้อแปลงได้ยังไงเนี่ยนะครับ สำหรับเครื่อง Sharp ตัวนี้นะครับโมเดลนี้นะ มันก็จะมีระบบทำงานอยู่ก็คือ ถ้าเราไล่จาก ก็คือเราอ่านวงจรจากไฟ AC เข้ามาเนี่ยนะครับ line กับ neutral เข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะมาผ่าน ฟิวส์ตัวนี้นะครับ ก็เส้นสีน้ำตาลนี่จะเป็นสายลายนะครับ ออกมาสายสีดำนะครับ สายสีดำนี่ก็จะเชื่อมมาเข้าตัวสวิตช์ตัวบนนะครับ สวิตช์อันบน นะพอผ่านสวิตช์อันบนปุ๊บก็ จะออกมาที่ เส้นสีดำตรงนี้เหมือนเดิมนะครับอันนี้มันจะเป็นสีดำกับสีดำนะครับ ตรงนี้นะครับ สวิตช์ประตูมันจะมีอยู่3ตัวนะ เส้นนี้นะครับ ก็คือซ็อกเก็ตสีขาวเนี่ย ดำเหมือนกันเลยเข้าดำออกดำนะครับ พอผ่านสีดำออกมาปุ๊บ จากสีดำก็จะไปต่อเข้ากับตัวสวิตช์นะครับ สวิตช์นะ เข้าสวิตช์ตัวที่2นะครับก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวที่2มันจะเป็น3ขานะฮะ เข้าสวิตช์ ขาบนนี้จะเป็นสายสีดำ นะจากนั้นเมื่อผ่านที่สายสีดำปุ๊บมันจะต่อออกมาที่ ขาตรงกลางก็คือตรงที่สายสีแดงต่ออยู่นี้นะครับ นะ ตรงนี้ ซึ่งขาสีดำจะต่อออกขาสีแดงนี่ เงื่อนไขหนึ่งก็คือเราต้องปิดหน้าประตูนี้เข้ามานะครับ ปิดประตูนี้เข้ามานะ ซึ่งมันก็จะมากดขาสวิตช์ทำให้ ขาดำเนี่ยต่อกับสายสีแดงนะครับ ก็จะต่อเข้ามาที่ขาด้านล่างของสวิตช์ timer นะ สวิตช์ timer ตรงนี้ นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถใช้มิเตอร์วัดความต้านทานได้นะ เราจะต้องปิดประตูไว้นะครับปิดประตูนี้ไว้ เสร็จแล้วก็ใช้มิเตอร์วัดความต้านทานนะ วัดที่สายสีดำนะครับหรือเส้นลายนี้เลยก็ได้นะครับสายสีน้ำตาลตรงนี้นะ ที่มาจากปลั๊กไฟนะปลั๊กเสียบไฟนะ จากปลั๊กไฟบ้านเราเนี่ยนะครับ จากตรงนี้นะมันจะต่อเข้ามาที่สายสีน้ำตาลตรงนี้ เราเรียกว่ามันสายเป็นสายลายแล้วกันนะครับ เราเสียบไว้เลยนะเสร็จแล้วก็ ปลายสายมิเตอร์อีกเส้นหนึ่งแล้วก็จิ้มเข้าที่สายสีแดงด้านล่างนะครับ นะสายแดงด้านล่างนะ ครับอันบนสีแดงเสียบไว้ วัดความต้านทานไม่ต้องมีขั้วบวกขั้วลบนะครับเราวัดความต้านทานหรือวัดโอห์มเฉยๆแล้วก็ทิ่มเข้าไปด้านล่างนะครับ นะ โอห์มหรือว่าความต้านทานของมิเตอร์ก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้ zero นะถ้า zero ก็จะขึ้นมาที่0โอห์มนะครับ แต่ถ้าเราดึงประตูออกมันก็จะตัดออกนะครับ เพราะนั้นเงื่อนไขนี้ก็คือ เราจะต้องวัด ขณะที่ประตูปิดนะครับมันถึงจะขึ้นนะอันนี้คือเราเปิดประตูไว้มันจะไม่ขึ้น นะอันนี้ก็ บอกได้ว่า เมื่อเราเสียบปลั๊กปุ๊บไฟเนี่ย เส้นลายเนี่ยมันจะผ่านสวิตช์ประตูเข้ามานะครับ อันบนอันที่สอง แล้วก็ต่อเข้ามาที่ขา timer ตัวล่างนะ จากนั้นตัว timer เนี่ย นะครับ ตัว timer มันจะมี4ขาเนี่ยนะครับจะมีซ็อกเก็ตอยู่2อันเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะ ซ็อกเก็ต ขาเสียบนะครับ ขาเสียบนะ อันล่างนี่เป็นสีแดงกับเหลืองออกเหลือง แดงออกเหลืองและอันบนก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสี เหลืองสีดำชุดนี้นะครับ อ๋อแน่น <coughs> นี่ครับ นะ ซึ่ง ถ้าเกิดเราไม่ได้เปิด timer นะครับเราไม่หมุน timer เปิดเนี่ย มันก็จะไม่ทำงานก็คือว่า ไฟ เส้นสีแดงเนี่ย เรารู้แล้วว่ามันมาจากเส้นลายนะครับ ลายต่อผ่านสวิตช์เข้ามาที่ข้างล่างนะ อันนี้กำลังจะไล่ดูว่าเงื่อนไขที่ไฟ AC เข้ามาที่หม้อแปลงนะครับ มันเราจะดูว่าไฟมันมายังไง นะ อันนี้ก็คือ เส้นจากลายต่อมาที่สายสีแดงนี่มันจะลงมาเลยนะครับนะไฟแดงแป๊ดเลยไฟมิเตอร์เรา นะจากนั้นเนี่ย ถ้าเราเปิด timer นะครับเปิด timer ปุ๊บเนี่ย ผมจะหมุน timer ดูนะครับหมุน สมมติว่า ผมจะวัดสายออก timer ก็คือ สายสีเหลืองเนี่ยนะครับ สายสีเหลืองนี้นะครับ สายสีเหลืองปุ๊บอันนี้คือเรายังไม่ได้เปิด timer นะครับ เพราะนั้นสวิตช์มันจะไม่ต่ออันนี้เป็น คือ timer เนี่ยมันจะเป็นสวิตช์นะครับ เราเปิดปุ๊บเนี่ย นะหมุนขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับ สวิตช์มันจะต่อพอสวิตช์ต่อปุ๊บไฟที่สายสีแดงก็จะผ่านออกมาสายสีเหลืองตรงนี้ สายสีเหลืองไปไหนบ้างนะครับ ก็ไปเข้าพวกมอเตอร์หมุนจานเข้าหลอดไฟส่องสว่างเข้าพัดลมนะครับ อย่างนี้นะครับเส้นสีเหลืองนะครับ เส้นสีเหลือง ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ และ อีกจุดหนึ่งก็คือ มันจะต่อออกมาขาบนนี้นะครับขาบนซึ่งสายสีเหลืองตัวนี้ต่ออยู่นะ คานนี้มันบังเนาะ นี่นะครับแดงต่อออกเหลืองแล้วก็ต่อออกมาเหลืองตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเห็นว่าความต้านทานเนี่ยมันขึ้นศูนย์เลยนะ ขึ้นศูนย์เลย ตรงนี้นะครับ พอต่อมานี้ปุ๊บ ไปไหนใช่ไหมครับ เส้นสีดำสีดำนี่ก็จะ ต่อมาเข้า นะต่อมาเข้า ตรงนี้นะครับ ก็คือขดหรือขาด้านล่างของตัวหม้อแปลง ซึ่งเราสามารถทดสอบหรือตรวจสอบดูได้โดยการใช้มิเตอร์วัดความต้านทาน วัดที่ขาสาย วัดที่ขาที่เสียบสายสีดำตรงนี้นะครับโอห์มมันก็จะต่อขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือทำให้เราทราบว่า เส้นลายเนี่ยนะครับ เมื่อเราเปิด timer ไฟมันจะวิ่งผ่านสวิตช์1สวิตช์2เข้ามาที่ข้างล่าง ผ่านออกมาข้างบนตรงนี้ นะออกมาตรงสายสีดำเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเข้าที่หม้อแปลงอันนี้คือเส้นแรกนะครับเส้นแรกหรือเส้นลาย นะคราวนี้ แล้วเส้น neutral มายังไงนะครับเพราะว่าหม้อแปลงมันจะต้องมี line กับ neutral นะครับ เราก็มาดูเส้น neutral นะ <coughs> เส้น neutral ของหม้อแปลงเนี่ยนะครับ ก็คือเส้นสีน้ำเงินนี่นะครับ neutral นี่นะ เส้น neutral นะครับ เส้น neutral ก็คือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินนะเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะอันนี้เส้นสีดำอันนี้เส้นสีน้ำเงิน เส้นสีน้ำเงินเนี่ย มันจะต่อมาตรงนี้นะครับ คือถ้าเพื่อนไม่ได้ รู้วงจรเนี่ยเราอาจจะเช็คผิดได้นะ มันจะต่อขึ้นมาที่ตรงนี้นะ สายสีน้ำเงินตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เส้นนี้นะ เราสามารถใช้มิเตอร์วัดความต้านทานนะ วัดสีน้ำเงิน ตรงบอร์ดนี้นะครับ แล้วก็มาวัดที่ ตรงขาหม้อแปลงสายสีน้ำเงินต่ออยู่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นศูนย์เลย ก็คือ เส้น neutral แล้วกันนะครับ neutral ของไฟเนี่ย มันจะต่อจากจุดนี้ ไปเข้าหม้อแปลงนะครับ จากนั้น ไฟจุดนี้มายังไงนะ ไฟจุดนี้เนี่ย มันก็คือเส้น neutral นะครับ ซึ่งจะถูกเชื่อมต่อหรือว่าจะถูกต่อ ตรงนี้นะครับ neutral ตรงนี้นะครับ neutral ตรงนี้ neutral ตรงนี้มาจากไหนผมจะวัดดูนะครับ หน้าที่ของ ตัวดำๆนี้เราเรียกว่ารีเลย์นะครับ รีเลย์เนี่ยเมื่อเวลาที่เราเปิด timer เนี่ยนะครับ มันจะมีไฟวิ่งมาเส้นสีเหลืองนี้นะ เส้นสีเหลืองนี้นะครับซึ่งเส้นสีเหลืองนี้ก็คือมาจากนี้นะ จากตัวนี้นะครับ เส้นสีเหลืองตัวนี้ นะ ต่อขึ้นมาตรงนี้นะครับ ต่อขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้นะ หลักตรงนี้นะครับหลักนี้นะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นไฟ AC ขึ้นมาแล้วก็มาผ่าน R 2 ตัวต่ออนุกรม นะครับก็คือ R กระเบื้องเนี่ยค่าความต้านทานของ R กระเบื้อง 5 วัตต์ 2.7 กิโลนะครับ ต่ออนุกรมกันเพื่อลดแรงดันไฟลงมาปุ๊บก็มาผ่านไดโอด ไดโอดก็จะแปลงเป็นไฟ DC นะครับแล้วก็ มาเข้าที่ capacitor <coughs> เดี๋ยวก็มี Zener ไดโอดตัวในนะครับ Zener ไดโอดตัวแดงนะครับนี่นะ Zener ไดโอดนะ Zener ไดโอดเนี่ยจะเป็นตัว คุมแรงดันไฟไว้นะครับ ก็คือไฟที่ผ่าน R มานะครับแล้วก็ถูกแปลงเป็นไฟ DC ด้วยไดโอด ก็กรองหรือฟิลเตอร์ด้วย C แล้วก็ตั้งระดับแรงดันไฟ ตรงนี้ไว้นะครับเป็นไฟ 24 โวลต์นะครับ ซึ่งไฟชุดนี้มันจะต่อเข้าตัว รีเลย์นะ เข้ามาที่รีเลย์ เมื่อมีไฟตรงนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ย นะครับ แล้วไฟอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้มันจะมาต่อรออยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เมื่อมีไฟเข้ามาตรงนี้ปุ๊บรีเลย์จะต่อ รีเลย์ต่อพอรีเลย์ต่อปุ๊บ ขานี้กับจุดนี้ก็จะต่อกันด้วยสวิตช์ภายในตัวรีเลย์ นะครับ ทำให้จุดนี้ซึ่งเป็นสาย neutral นะ ดูได้ไงเราวัดดูนะครับ วัดจุดนี้กับ สายสีขาวตรงนี้นะ สีขาวนี้นะครับ นะ สีขาวนี้ นะ โอห์มหรือความต้านทานขึ้นมาที่ศูนย์ ความเป็นมาเป็นไปของสายเส้นนี้เป็นยังไงก็คือ เส้นสีน้ำเงินนี่คือเส้น neutral พอออกจากจุดนี้ จะเป็นเส้นสีขาวมาผ่านชุด เทอร์โมสตัทนะครับ แล้วก็ลงมาผ่านสวิตช์ตัวด้านล่างนะครับ ตัวด้านล่างนี่จะเป็นเข้าเป็นขาสีขาวนะครับ สวิตช์สีขาวไอ้สายสีขาวนะเป็นสวิตช์สองขานะ เข้าหนึ่งพอออกเนี่ยเวลาออกมามันจะออกมาสองเส้นนะครับ ออกสองเส้นคือสายสีขาวกับสายสีฟ้านะ สายสีขาวก็จะยิงมานี่เลยนะครับยิงเข้ามาที่นี่นะ ตรงที่เราวัดตะกี้นี้นะครับ มารออยู่จุดนี้นะ มารออยู่จุดนี้ ครั้นพอรีเลย์มันทำงานนะครับ เมื่อรีเลย์ทำงาน เมื่อไหร่ก็คือเมื่อเราเปิดรีเลย์เปิด timer นะครับ เราเปิด timer มันจะมีไฟออกมาตรงจุดนี้ จุดนี้ก็จะต่อเข้ามาที่นี่ นะเข้ามาที่นี่นะ มาผ่าน R แล้วก็แปลงเป็น DC เป็นไฟมาเลี้ยงรีเลย์รีเลย์ก็จะทำงานหน้าสัมผัสสวิตช์ตัวนี้ก็จะต่อ เป็นแบบนี้นะครับก็ทำให้ สาย neutral หรือไฟเส้น neutral นะครับ ผ่านรีเลย์ปุ๊บออกมานี้ ก็เข้ามาถึงตัวหม้อแปลงด้านล่างนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น การที่ ไฟ AC จะมาถึงหม้อแปลงด้าน primary ของหม้อแปลงชุดนี้ได้ 1 นะครับ timer ด้วยนะ timer 2 ก็คือ รีเลย์นะครับ รีเลย์ แต่รีเลย์จะทำงานจะต้องมีไฟมาเลี้ยง ไฟเลี้ยงมาจาก ไฟ AC มาผ่าน R นะครับแล้วก็ใช้ไดโอด rectify เข้ามานี้นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันจะมีส่วนทำให้ ไฟ AC เส้นอีกเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับ เข้ามาถึงหม้อแปลงได้หรือเปล่านะ ซึ่งไฟเส้นลายเนี่ยมันมารออยู่แล้วนะครับ แค่บิด timer นะ ลายมันก็จะมาต่อหรือว่ามารออยู่ที่สายสีดำตรงนี้แล้ว นะครับ ส่วน neutral จะต้องมาผ่านรีเลย์ตัวนี้ต่อ นะรีเลย์ต่อไฟถึงจะเข้ามาที่ตัวหม้อแปลงได้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นลักษณะ ของการทำงานหรือว่าเส้นไฟฟ้านะ ในส่วนของตัว ไมโครเวฟนะครับ ยี่ห้อ Sharp ตัวนี้นะ สรุปก็คือว่า ถ้าไฟ AC เข้ามาที่ Input หรือว่า Primary ของหม้อแปลง นะครับหากฝั่งด้านนี้ไม่มีอะไรเสียมันจะต้องร้อน เงื่อนไขก็คือความร้อนจะเกิด ก็ต่อเมื่อ มีไฟ AC เข้ามาที่ทางด้านขด Primary เท่านั้นนะแล้วเท่านั้นนะครับ และก็ฝั่งด้านนี้จะต้องไม่มีอุปกรณ์ตัวใดเสียด้วยนะ ขั้นตอนตรงนี้จะช่วยให้เราแยกอย่างนี้นะครับก็คือว่า ถ้าเราเช็คแล้วไฟ AC เข้ามาตรงนี้ได้นะ ก็ทุกอย่างพวกนี้นะครับ สมบูรณ์ เราก็มาดูว่า ถ้าไฟ AC เข้ามาตรง primary ของหม้อแปลงได้แล้ว มันไม่ร้อน เราก็มาเช็คฝั่งด้านนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีเช็ค มันมีอยู่ในคลิปอยู่แล้วนะครับคลิปก่อนๆนะครับผมก็ ผมจะวัดให้ดูแล้วกันนะครับอุปกรณ์รายตัวในนี้นะ ตัว magnetron เนี่ยนะครับ magnetron เนี่ย มันจะ คือถ้ามันเสียนะครับ เว้นแต่ว่ามันจะช็อตนะครับ ถ้ามันช็อตลงโครงแล้วก็วัดตรงนี้นะวัดที่โครงกับขามันเนี่ย ถ้ามันช็อตเนี่ยเข็มมิเตอร์มันจะขึ้นนะ แต่ถ้าโดยปกติแล้วถ้ามันไม่ช็อตเนี่ยเราวัดที่2หลักตัวนี้นะมันจะขึ้น0โอห์มนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ไม่ว่าดีหรือเสียมันจะขึ้น0โอห์มหมดนะ ก็จะเป็นอะไรที่เราดูยาก นะ คือ ถ้าไฟ AC เข้ามา primary มีแล้ว เครื่องทำงาน วัด C ไม่เสียไดโอดไม่เสียฟิวไม่ขาด ก็ มาที่แมกนีตอนนะครับ อันนี้เป็นหลักในการเช็ค เพื่อนๆก็ ดูเอาแล้วกันนะครับ จะแกะดูจะอะไรก็จัดไปเลยตามท่านที่ชอบ ตามที่ท่านชอบใจเลยนะครับ ส่วนฟิวส์เนี่ยนะครับเราก็ดูมันจะมาเข้าขาของ capacitor นะครับ ขาฝั่งที่มีสายอยู่เส้นเดียวเนี่ย capacitor เนี่ย เราก็จิ้มตรงนี้แล้วก็อีกสายหนึ่งแล้วก็มาจิ้มนะ จิ้มเข้าไปตรงขารีเลย์นะครับไอ้ขาฟิวนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ฟิวตรงนี้นะ เราวัดความต้านทานอ่ะวัดโอห์มนะครับหรือเพื่อนๆจะแกะออกมาก็ได้นะ แกะออกมา นี่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เพื่อนๆก็จิ้มวัดเลยนะ ก็ เอาสายเส้นหนึ่งจิ้มที่ขั้ว C นะครับ อีกเส้นหนึ่งแล้วก็มา จิ้มเข้าตรงนี้นะครับ หรือจะแกะดูก็ได้นะจิ้มวัดตรงนี้ มันจะต้องขึ้น0โอห์มนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดเดี๋ยวผมเสียบแล้ววัดดูแล้วกันนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปมันจะมีเดือยอยู่นะ ดูดีนะครับ เสียบแล้วก็กดให้แน่นๆด้วยนะ เราวัดที่ขาฟิวด้านในนะครับ กับขั้ว C นะ ขั้ว C ด้านขาเดียวเนี่ยนะครับ ด้านนี้นะตรงที่สายมันต่อเข้ามาเนี่ยตรงนี้ ถ้ามันไม่ขาดมันจะขึ้นศูนย์แบบนี้ ส่วนไดโอดกับ C เนี่ย แนะนำไม่ใช้มิเตอร์ดิจิตอลแนะนำไม่ใช้มิเตอร์เข็มเนี่ยนะครับ คือถ้าเพื่อนๆใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดไดโอดเนี่ยมันอาจจะไม่รู้นะ เพื่อนๆก็วัดที่ C ได้เลยนะ ถ้ามันขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างหรือขึ้นแล้วตกอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่า อย่างเงี้ยนะครับ สุ่มวัดเข้าไปเลยนะครับ มันจะขึ้นครั้งอย่างเงี้ยนะ พอสลับสายคือเปลี่ยนเอาสายสีแดงมาไว้ด้านซ้ายสีดำไปไว้ด้านขวามืออย่างเงี้ยนะ วัดเข้าไปเนี่ยเข็มมิเตอร์มันจะตีขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตกลงไปที่ infinity อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือ ทั้ง C แล้วก็ตัวไดโอดเนี่ย ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมันยังไม่เคลียร์ก็เดี๋ยวผมวัดให้ดูใหม่นะ นะถ้าเราเอาสายดำ มาวัดด้านนี้ เดี๋ยวเอาแดงไปวัด วัดด้านขวามือนะ ดำวัดซ้ายแดงวัดขวา ไดโอดอยู่อย่างนี้นะครับเข็มมิเตอร์มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย เราตั้งที่ 10K นะแนะนำตั้งที่ 10K นะ ถ้าใช้มิเตอร์ดิจิตอลมันจะขึ้นค่าเป็นตัว มันจะไม่ขึ้นค่านะครับถ้าอย่างนี้นะ มันจะเช็คยากนะมิเตอร์ดิจิตอลนะ พอเราเปลี่ยนสลับเอาสายแดงสายดำอีกทีหนึ่งนะครับเอาแดงมาไว้ซ้ายเอาดำไปไว้ขวาเนี่ย เข็มมิเตอร์มันจะตีปึ๊กแล้วก็ตกลงไปนะครับดูนะฮะ อันนี้คือเป็นลักษณะการชาร์จประจุของ C นะ ปึ๊บนะครับดูนะครับ ปึ๊บ แตะปึ๊บเนี่ยเข็มมิเตอร์มันจะตีขึ้นแล้วก็ตกลงมาไปที่ศูนย์นะ ตึ๊กแล้วก็ตกลงไปที่ศูนย์นะ เข็มมิเตอร์มันจะตีขึ้นแล้วก็ตกลงไปที่ศูนย์นะครับ ตีขึ้นมาแล้วก็ตกไปที่ศูนย์หรือ infinity นะครับ ก็คือทั้งไดโอดและก็ capacitor เนี่ย ดีนะ ดีเลยนะถ้าเข็มมันขึ้นมาประมาณนี้ C เนี่ยไม่ลดค่าแน่นอนนะครับ ฟิวส์ไม่ขาด C ดีไดโอดดี แต่หม้อแปลงเช็คยังไงหม้อแปลงก็วัดไฟ AC ออกมาได้เลยนะครับ วัด AC ออกมา AC เท่าไหร่ตั้งที่10โวลต์เนี่ยนะครับ วัด AC ออกมาได้เลยนะถ้าเราอยากจะดูว่าหม้อแปลงไฟมันออกมาเท่าไหร่นะครับ วัดที่หลักตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนจิ้มไว้รอจิ้มรอไว้เลยนะครับ รอไว้ ตั้งที่10โวลต์นะครับ ตั้งที่10โวลต์ตั้งมิเตอร์ที่10โวลต์แล้วเสียบสาย2เส้นของตัว timer นะครับ เราเปิด timer ไว้เลยนะ ผมจะเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กแล้วมันจะทำงานเลยนะครับ เห็นว่าไฟออกจากหม้อแปลงก็คือ3โวลต์นะครับ ไฟ3โวลต์นะ วิธีการทำแบบนี้เนี่ยคลื่นมันจะไม่ทำงานนะครับ คือสำหรับผมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ คือเราไม่ได้สัมผัสโดยตรงนะ อย่างน้อยเขาก็มีห้องเครื่องนะครับถึงแม้ผมจะเปิดฝา คำเตือนเขาบอกห้ามแกะเดี๋ยวคลื่นมันจะออกนะ ก็เป็นคำเตือนนะครับเป็นข้อ ความปลอดภัยหรือกฎความปลอดภัยที่เขาเตือนไว้ นะเหมือนหลังโทรทัศน์นั่นแหละเขาบอกห้ามเปิด อันตราย ต้องเปิดโดยช่างผู้ชำนาญเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเปิดแล้วนะเป็นไรไหมก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ นะเปิดได้นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็มีห้องเครื่องห้องอะไรป้องกันอยู่นะ อันนี้ผมจะเสียบเข้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญก็คือว่า ไฟ AC จะต้องเข้ามาที่ขด Input ของหม้อแปลงก่อน มันถึงจะร้อนนะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว หากยังไม่ร้อนแล้วก็มาเช็คฝั่งนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับ จุดหลักๆ อุปกรณ์มีไม่กี่ตัว หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่ไม่คิดเหมือนผมก็ลองคอมเมนต์มานะครับ มาคุยกันได้นะขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่รับชม